สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริยบุตรเรื่องเล่าวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของพระอรหันตสาวกในศาสนาพุทธที่เกี่ยวกับประวัติของพระสารีบุตรกับโมคคัลลานะอัครสาวกเบื้องขวาและเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้าเรื่องราวของพระสาวกทั้งสองท่านนับจากเมื่อหนึ่งอสงไขยกับอีกแสนมหากัปตั้งแต่สมัยของพระพุทธเจ้านามว่าอโนมัทสีมาแสดงธรรมแก่สรทดาบสและเหล่าลูกศิษย์สรทดาบสยืนถือร่มกลางฉัตรให้กับพระพุทธเจ้าถึงเจ็ดวันเมื่อพระพุทธเจ้าและสาวกออกจากนิโรธสมาบัติแล้วพระอโนมัทสีจึงให้พระนิสภะอัครสาวกเบื้องขวาแสดงธรรมทำให้สรทดาบสมองด้วยความศรัทธาในตัวท่านยิ่งจากนั้นก็ทรงให้พระอโนเถระแสดงธรรมต่อตามด้วยพระอโนมัทสีแสดงธรรมปิดท้ายจนลูกศิษย์ทุกคนบรรลุเป็นอรหันต์มีเพียงสรทดาบสที่เป็นอาจารย์เท่านั้นสาเหตุเป็นเพราะว่ามัวแต่ดูอัครสาวกเบื้องขวาอยู่ไม่ได้พิจารณาธรรมะแต่อย่างใดพระพุทธเจ้าอโนมัทสีจึงปลอบว่าในอนาคตอีกหนึ่งอสงไขยแสนมหากัปท่านจะได้เป็นอัครสาวกเบื้องขวาคู่กับสหายรักของท่านชื่อโมคคัลลานะเมื่อสรทดาบสได้ยินก็ปลาบปลื้มมากเมื่อพระอโนมัทสีจากไปแล้วสรทดาบสจึงไปหาสิริวัฒน์เศรษฐีเพื่อนรักของตนและชวนสหายมาเข้าสาวกภูมิกับตนสิริวัฒน์จึงตกลงและตั้งจิตอธิษฐานเป็นสาวกในอนาคตคู่กับสรทดาบสสหายทั้งสองได้ขอบวชกับพระอโนมัทสีและเวียนว่ายตายเกิดอยู่นานแสนนานบางชาติพระสารีบุตรก็เกิดเป็นตัวร้ายและก็ได้กลับตัวกลับใจโดยพระโพธิสัตว์ในภายหลังเช่นในชาติของมโหสถชาดกเป็นต้นจนกระทั่งมาถึงชาติสุดท้ายสรทดาบสมาเกิดเป็นบุตรของนางสารีมีนามว่าอุปติสสะเป็นตระกูลที่ร่ำรวยหรือมีอีกชื่อว่าสารีบุตรแปลว่าบุตรของนางสารีส่วนสิริวัฒน์ในชาติสุดท้ายได้เกิดมาเป็นบุตรของนางโมคคลีมีนามว่าโกลิตะหรืออีกชื่อก็คือโมคคลานะแปลว่าบุตรของนางโมคคลีพรามณีนั่นเองครับเมื่อทั้งสองโตขึ้นเป็นหนุ่มแล้วก็มีรูปงามมากมีแต่ผู้คนรักใคร่ได้ศึกษาคัมภีร์ไตรเวทจนเชี่ยวชาญโดยทั้งสองมักจะพบปะกันและดูการแสดงในที่ต่างๆอยู่เสมอวันหนึ่งทั้งสองก็ไปดูการแสดงฟ้อนรำแต่ก็ไม่ได้รู้สึก enjoy อะไรทั้งสิ้นเพราะอุปติสสะคิดว่าอีกไม่นานพวกเราจะต้องตายเหตุใดจึงต้องมาสนใจเรื่องไร้สาระเช่นนี้และคิดว่าจะหาทางหลุดพ้นเสียจะดีกว่าโกลิตาเองก็คิดเช่นเดียวกันครับสหายทั้งสองพร้อมบริวารห้าร้อยจึงไปฝากตัวเป็นศิษย์ของอาจารย์สัญชัยเวรัตบุตรนักปรัชญาชื่อดังในกรุงราชคฤห์แต่อาจารย์สัญชัยคนนี้เป็นลัทธิที่แปลกอย่างหนึ่งเพราะจะอาศัยตอบคำถามด้วยการแถและตรรกะวิบัติล้วนๆโดยใช้การซัดสายไหลลื่นเหมือนปลาไหลเพราะกลัวว่าจะถูกกล่าวหาว่าโง่เขลาจึงใช้วิธีตอบปัญหาแบบเฉพาะหน้าให้ชนะบางทีก็ปฏิเสธว่าอย่างนี้ก็ไม่ใช่อย่างนั้นก็ไม่ใช่ไม่ยอมรับและก็ไม่ยืนยันอะไรทั้งหมดเพราะกลัวว่าจะตอบคำถามผิดลัทธิของสัญชัยจึงได้ชื่อว่าเป็นลัทธิแห่งนักดิฟก็ว่าได้ครับอาจารย์สัญชัยภูมิใจมากที่ได้คนระดับอินฟลูเอนเซอร์เป็นศิษย์หลังจากนั้นก็มีคนมาขอเป็นศิษย์มากมายแต่อุปติสสะกับโกลิตากลับคิดว่า นี่ไม่ใช่ทางหลุดพ้นเลย จึงขอกราบลาอาจารย์สัญชัย ทั้งสองก็เลยตกลงว่าจะแยกกันไปหาอาจารย์คนใหม่เพื่อหาทางหลุดพ้น ถ้าคนหนึ่งเจอทางหลุดพ้นแล้วให้มาบอกกับตน เมื่อท่านอุปติสสะเดินทางมาถึงกรุงราชคฤห์ก็มาเจอกับพระอัสสชิหนึ่งในปัญจวัคคีย์พระสงฆ์ห้ารูปแรกในพุทธศาสนาได้มาบิณฑบาตในที่นี้พอดี ก็รู้สึกว่าสมณะรูปนี้สงบเสงี่ยมดูแล้วน่าเลื่อมใสออร่าสุขสกาว จึงได้นิมนต์มาและสอบถามว่าท่านนักบวชอยู่ในสำนักของผู้ใด ใครเป็นศาสดาของท่าน พระอัสสชิจึงตอบว่าพระพุทธองค์คือศาสดาของเรา อุปติสสะก็เลยสอบถามว่าโปรดแสดงธรรมให้กับข้าได้หรือไม่ พระอัสสชิก็เลยถ่อมตัวว่าเราเป็นพระบวชใหม่ไม่สามารถแสดงธรรมโดยละเอียดได้ จึงขอแสดงความโดยย่อว่าธรรมทั้งหลายเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าตรัสถึงเหตุนั้น และความดับแห่งธรรมทั้งหลายเหล่านั้น พระตถาคตเจ้ามีปกติกล่าวอย่างนี้ เป็นการแสดงอริยสัจสี่แบบย่อในประโยคเดียวนั่นเองครับพระสารีบุตรได้ฟังธรรมก็บรรลุโสดาบันบุคคลทันที พระอัสสชิจึงบอกว่าพระพุทธเจ้าอยู่วัดเวฬุวันที่ป่าไผ่แห่งนี้นี่เอง พระสารีบุตรก็เลยกลับไปหาโกลิตะสหายรักของตน โกลิตะสังเกตว่าผิวพรรณของเพื่อนผ่องใสกว่าเดิม ก็เลยถามว่าเจ้าไปทำอะไรมา อุปติสสะจึงบอกโกลิตะเรื่องที่ได้เจอสาวกของพระพุทธเจ้า ทั้งสองจึงคิดว่าจะชวนอาจารย์สัญชัยไปด้วย จึงได้กลับไปที่สำนักเก่าของตน แต่เมื่ออาจารย์สัญชัยได้ยินก็โกรธมากและพูดว่าคนแบบข้าทำไมต้องก้มหัวให้สมณะโล้นด้วย อุปติสสะก็เลยพูดว่าการที่เราจะได้พบพระพุทธเจ้าเนี่ยยากมาก ตอนนี้ท่านประทับอยู่ใกล้เราเอง ขอท่านไปฟังธรรมอันประเสริฐดีกว่านะท่านอาจารย์ สัญชัยก็เลยถามว่าไหนลองตอบเรามาสิในโลกนี้มีคนโง่หรือคนฉลาดมากกว่ากัน สองสหายตอบว่าคนโง่สิท่านอาจารย์ สัญชัยจึงตอบว่าคนฉลาดแบบพวกเจ้าจงไปหาพระโคดมซะ ส่วนคนโง่ก็จงมาหาเรา เราจะขออยู่ต้อนรับคนโง่ที่นี่แหละ เมื่อทั้งสองเห็นว่าไม่สามารถเกลี้ยกล่อมอาจารย์สัญชัยได้ ทั้งสองก็เลยไปหาพระพุทธเจ้าพร้อมบริวาร และได้เป็นเอหิภิกขุสัมปทา แปลว่าพระที่พระพุทธเจ้าเรียกมาบวชนั่นเองครับ พระโมคคัลลานะเมื่อนั่งวิปัสสนาแล้วก็เกิดอาการง่วงเข้าแทรก พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสวิธีทำให้หายง่วงเจ็ดวิธีอันได้แก่ หนึ่ง ถ้าคิดถึงสิ่งใดอยู่ให้ระลึกถึงสัญญาของสิ่งนั้นไว้ สอง ถ้ายังไม่หายแล้วก็ให้ทบทวนถึงธรรมะที่เรียนมา สาม ถ้ายังไม่หายแล้วก็ให้สาธยายธรรมะออกมาดังๆ ก็เหมือนกับสวดมนต์นั่นแหละครับ สี่ ที่ยังไม่หายอีกแล้วก็ให้เอานิ้วมือแยงหูทั้งสองข้าง และใช้ฝ่ามือลูบตามใบหน้าและลำตัว ห้า ถ้ายังไม่หายให้ลูบหน้าด้วยน้ำ และมองไปรอบๆพร้อมกับแหงนหน้าขึ้น หก ถ้ายังไม่หายง่วงแล้วก็ให้เจริญอาโลกสิณนึกว่าเป็นกลางวันแล้ว เจ็ด ถ้ายังไม่หายแล้วก็ให้เดินจงกรม รู้เท่าทันการเคลื่อนไหวของร่างกาย แปด ถ้ายังไม่หายแล้วก็ให้นอนท่าสีหาไสยาสน์นอนตะแคงขวาตั้งสติว่าตื่นเสมอ และไม่ยินดีแก่การนอน ก็คือท่านอนสมาธินั่นเองครับ พระโมคคัลลานะใช้เวลาเจ็ดวันเท่านั้นก็บรรลุอรหันต์ ส่วนพระสารีบุตรเมื่อบวชแล้วได้ประทับที่ถ้ำสุกรขาตาบนเขาคิชกูฏอยู่มาวันหนึ่งที่ข้านาขะหลานชายของท่านได้มาหาลุงของตนที่เขาคิชกูฏเมื่อเห็นท่านลุงรับใช้พระพุทธเจ้าก็ไม่พอใจ และได้ค้านพระพุทธเจ้าว่าไม่มีสิ่งใดที่ทำให้ข้าพเจ้าพอใจหรือไม่พอใจได้เลย พระพุทธองค์จึงไล่ย้อนความคิดของทีฆนขะว่าเวทนาสามคือความสุขความทุกข์และความไม่สุขไม่ทุกข์ถ้าเธอบอกว่าไม่พอใจในอะไรเลยถ้างั้นเธอก็ไม่ควรพอใจในความเห็นตัวเองด้วยทำให้ทีฆนขะตอบแย้งอะไรไม่ได้พระพุทธองค์ก็เลยตรัสต่อไปว่าพวกพราหมณ์มักจะทะเลาะเพราะถือตัวว่าไม่มีสิ่งใดเหมาะสมกับตนเมื่อมีความสุขก็จะลืมความทุกข์เมื่อมีความทุกข์ก็จะลืมความสุขและมักจะคิดว่าความสุขหรือความทุกข์เป็นของยั่งยืนแท้จริงแล้วมันไม่ใช่ของจริงเหมือนกับเงาพระจันทร์ในขันน้ำหาใช่ดวงจันทร์ดวงจริงไม่ทั้งความสุขและความทุกข์รวมถึงความไม่สุขไม่ทุกข์ไม่ใช่ของยั่งยืนผู้มีสติย่อมเบื่อหน่ายและก้าวข้ามเวทนาทั้งสามไปได้ถึงจะสามารถหลุดจากความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวงเมื่อทีฆนขะฟังจบก็ดวงตาเห็นธรรมและหมดข้อสงสัยขอเอาพระรัตนตรัยเป็นสรณะพระสารีบุตรที่ฟังพระพุทธองค์เทศน์หลานไปด้วยพอพิจารณาธรรมมาลึกซึ้งเวทนานุปัสสนาจึงบรรลุเป็นพระอรหันต์แห่งถ้ำนั้นไปด้วยในวันที่พระสารีบุตรบรรลุธรรมนั้นตรงกับวันมาฆบูชาผมก็แปลกใจว่าทำไมหนังสือแบบเรียนของกระทรวงไม่ค่อยจะกล่าวถึงความสำคัญของเหตุการณ์นี้เท่าไหร่นักนะครับหลังจากพระสารีบุตรบรรลุธรรมแล้วก็ได้นั่งสมาธิอยู่บนเขาคิชกูฏวันหนึ่งก็มียักษ์สองตนนิสัยคล้ายกับอสูรข้างขึ้นคนหนึ่งเนี่ยเห็นพระหัวโล้นก็หมั่นไส้อยากจะเอากระบองฟาดสักโป๊กหนึ่งแต่ยักษ์อีกคนห้ามไว้บอกว่าอย่าเลยนะพระรูปนั้นไม่ใช่พระธรรมดานะแต่ยักษ์อันธพาลอีกคนก็ไม่ฟังเอากระบองตีไปที่ศีรษะของพระสารีบุตรแต่ยังไม่ทันใดนั้นร่างกายของยักษ์ตัวนี้ก็ร้อนรุ่มโดนธรณีสูบลงนรกในทันทีด้วยบาปที่ได้กระทำพระโมคคัลลานะเห็นเหตุการณ์นั้นตลอดจึงทักพระสารีบุตรว่าท่านเป็นอย่างไรบ้างพระสารีบุตรก็ตรัสเพียงว่าข้ารู้สึกแค่มึนหัวเท่านั้นพระโมคคัลลานะก็เลยสรรเสริญว่าช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งท่านโดนยักษ์ตีหัวขนาดนี้มันก็ยังทำอะไรท่านไม่ได้ส่วนพระสารีบุตรก็ชมพระโมคคัลลานะว่าท่านสามารถมองเห็นยักษ์ด้วยตาทิพย์ทั้งที่เรายังมองไม่เห็นยักษ์ตัวนั้นท่านช่างมีฤทธิ์แก่กล้าเหลือเกินพระพุทธองค์ได้ยินทั้งสองเอ่ยชมกันและกันผ่านญาณทิพย์จึงได้เปล่งอุทานว่าผู้ที่มีจิตมั่นไม่หวั่นไหวต่อกามคุณไม่โกรธไปตามโมหะที่เข้าครอบงำผู้ใดฝึกจิตได้เช่นนี้ผู้นั้นจะปราศจากความทุกข์ที่มาแผ้วพานพระสารีบุตรเป็นคนที่มีความกตัญญูต่อพระอัสสชิอาจารย์ของตนเป็นอันมากและมักจะไหว้อาจารย์ในทิศที่พระอัสสชิอยู่ทิศนั้นจนมีพระภิกษุนึกว่าพระสารีบุตรกำลังไหว้ทิศแบบพราหมณ์เมื่อพระพุทธองค์เรียกมาสอบถามก็ได้ความว่าพระสารีบุตรทำไปเพราะไหว้อาจารย์เท่านั้นพระพุทธองค์จึงสรรเสริญเรื่องความกตัญญูของพระสารีบุตรและให้ภิกษุทั้งหลายเอาอย่างความกตัญญูของท่านในครั้งหนึ่งมีพราหมณ์นามว่าราธะเขาบูชาเทพในศาสนาของตนมิได้ขาดจนถูกเมียด่าว่าไอ้แก่ไม่ทำงานทำการเดี๋ยวให้ไปบิณฑบาตแบบสมณะโล้นคนนั้นเสียเลยพราหมณ์เฒ่าก็เลยสนใจภิกษุในพุทธศาสนาเมื่อรุ่งเช้าก็ได้ใส่บาตรให้กับพระสารีบุตรแล้วเกิดความเลื่อมใสยิ่งนักพราหมณ์เฒ่าก็เลยเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อออกบวชแต่จำเป็นจะต้องมีคนรับรองถึงบวชได้พระพุทธองค์ก็เลยถามว่า ในที่นี้มีใครรู้จักพราหมณ์คนนี้บ้าง พระสารีบุตรจำหน้าเมื่อเช้าได้ จึงรับรองบวชให้กับราธะ แม้ว่าราธะจะเป็นคนแก่กว่าพระสารีบุตร แต่ก็เชื่อฟังพระสารีบุตรทุกประการและบรรลุอรหันต์ในที่สุด พระสารีบุตรแสดงธรรมจนชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธา และมีปัญญารองจากพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าจึงแต่งตั้งให้พระสารีบุตรเป็นอัครสาวกเบื้องขวานับแต่นั้น ส่วนพระโมคคัลลานะเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายเลิศทางฤทธิ์มีครั้งหนึ่งพระพุทธองค์เคยยกย่องว่าขอให้ภิกษุทั้งหลายจงเสพจงคบพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะ พระสารีบุตรอุปมาเหมือนมารดาที่ให้กำเนิดบุตรทางธรรม พระโมคคัลลานะเสมือนพี่เลี้ยงสามารถแนะนำธรรมชั้นสูงได้ พระสารีบุตรมีปัญญามากพอที่จะแสดงบัญญัติแต่งตั้งเปิดเผยจำแนกอริยสัจสี่แบบละเอียดได้ แม้ในด้านฌานสมาบัติพระสารีบุตรชำนาญการเข้าออกฌานทั้งเก้าได้อย่างเชี่ยวชาญมากกว่าพระโมคคัลลานะ สมาธิของท่านแก่กล้ามาก ขนาดที่นับเม็ดฝนได้ทุกเม็ดที่หยดลงมาพระสารีบุตรบรรลุธรรมทั้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติบรรลุธรรมทั้งจากสมาธิและปัญญาโดยสมบูรณ์ครับ มีครั้งหนึ่งที่พระพุทธองค์ถามว่าสารีบุตรเธอเชื่อหรือไม่เชื่อในหลักธรรมที่ตถาคตสั่งสอนให้หลุดพ้น พระสารีบุตรพูดว่าไม่เชื่อ จากนั้นก็ได้แถลงไขต่อว่าข้าพระองค์ไม่ได้ไม่เชื่อในพระธรรม แต่ไม่เชื่อเพียงแค่เป็นคำตัดจากพระศาสดาพระพุทธเจ้าก็เลยสรรเสริญว่าดีละดีละสารีบุตร เพราะเธอปฏิบัติให้รู้แจ้งเห็นจริงก่อนค่อยเชื่อ ไม่ได้เชื่อในการบรรลุธรรมอย่างเลื่อนลอย นับว่าเธอเป็นผู้มีปัญญาโดยแท้ ครั้งหนึ่งมีการทะเลาะกันขึ้นในลัทธิของนิครนถนาฏบุตรที่เป็นศาสดาของลัทธิตายไป ทำให้ลูกศิษย์ตีกันเอง พระสารีบุตรป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้น จึงได้รวบรวมบันทึกข้อธรรมเป็นหมวดหมู่ได้ไม่สับสน มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พระสารีบุตรออกธุดงค์ไปในชนบท บังเอิญชายสังฆาติไปกระทบพระภิกษุรูปหนึ่ง พระรูปนั้นเห็นพระสารีบุตรไม่ทักทายแถมยังไม่ขอโทษ จึงไปฟ้องพระพุทธเจ้าว่าพระสารีบุตรถือตน พระพุทธองค์จึงเรียกพระสารีบุตรมาเข้าเฝ้าและถามว่าจริงหรือไม่ พระสารีบุตรจึงกล่าวว่าข้าพระองค์ไม่ได้เป็นเช่นนั้น เพราะข้าพระองค์เหมือนกับดินน้ำลมไฟที่ถูกสิ่งปฏิกูลทิ้งใส่ก็ไม่รังเกียจหวั่นไหว เหมือนเด็กจัณฑาลที่สงบเสงี่ยมเจียมตัวเสมอ และไม่ทำร้ายใครดุจโคที่ถูกตัดเขา เหมือนกับผ้าขี้ริ้วที่เช็ดสิ่งสกปรก เหมือนซากงูที่อยู่บนกายของคนเน่าเหม็น เหมือนคนถูกบังคับให้ถือหม้อน้ำมันใส่น้ำเต็มปริ่ม ถ้าทำหกก็จะถูกเพชฌฆาตตัดหัว พอพระสารีบุตรกล่าวคำเปรียบเปยเช่นนี้ ทำให้พระอาวุโสรูปนั้นรู้สึกละอายในความเปรียบเปย พระสารีบุตรก็เลยมาขอโทษพระรูปนั้นว่าหากข้าพเจ้ามีโทษเพียงน้อยนิดก็โปรดอภัยให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด พระอาวุโสรูปนั้นก็เลยขอขมาอัครสาวกยกใหญ่เลยครับ จากนั้นก็สำนึกตัวและพูดว่าข้าพเจ้าเป็นคนพาลหลงทางกล่าวเท็จต่อท่าน ข้าต่างหากที่ต้องขอขมาท่าน พระพุทธเจ้าและพระสาวกจึงสรรเสริญพระสารีบุตรในความหนักแน่นราวกับเสาเขื่อน ดุจน้ำใสสะอาดเป็นอันมาก พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะติดตามพระพุทธองค์อยู่เสมอ ในตอนที่เทวทัตทำสังฆเภทก็ได้พาพระบวชใหม่ที่หลงผิดกลับมา ตรงนี้ก็สามารถดูได้ในคลิปประวัติของเทวทัตที่ทำสงฆ์แตกกันได้เลยครับมีครั้งหนึ่งที่มีภิกษุผ่านนามว่าโกกาลิกะคนนี้เป็นคนละคนกับสมุนของเทวทัตเมื่อโกกาลิกะกล่าวร้ายสองอัครสาวกอย่างรุนแรงพระศาสดาได้ห้ามถึงสามครั้งแต่ไม่เป็นผลเจ็ดวันต่อมาร่างกายของโกกาลิกะก็มีตุ่มตามตัวมันก็โตขึ้นเรื่อยๆเป็นผลมะตูมและแตกเป็นหนองไม่นานโกกาลิกะก็ป่วยตายและได้ไปเกิดในปทุมนรกนี่คือผลจากการอาฆาตอัครสาวกทั้งสองกรรมจากการปรามาสอัครสาวกอย่างขนาดนี้ดังนั้นปรามาสพระพุทธเจ้าก็ไม่ต้องพูดถึงครับในช่วงสุดท้ายของชีวิตพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะได้ตามพระพุทธองค์ไปอย่างกรุงสาวัตถีเมื่อพิจารณาในถ้ำท่านเห็นว่าพระอัครสาวกมักจะนิพพานก่อนศาสดาเสมอพระสารีบุตรจึงปลงสังขารล่วงหน้าเจ็ดวันและไปบอกพระพุทธเจ้าว่าจะขอไปนิพพานที่เรือนมารดาของตนพระพุทธองค์จึงให้พระสารีบุตรแสดงฤทธิ์แก่ภิกษุที่นับถือท่านดุจพี่ชายพระสารีบุตรจึงเหาะขึ้นไปสูงถึงเจ็ดลำตาลและได้แสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลายในอากาศจากนั้นก็ทูลลาพระศาสดาเมื่อนางสารีรู้ว่าลูกชายจะกลับมาก็ปิติยินดีมากนิมนต์พระสารีบุตรพร้อมคณะมาฉันอาหารในคืนนั้นพระสารีบุตรป่วยหนักอาเจียนเป็นเลือดแม้พระนางจะนับถือพราหมณ์แต่ก็เป็นห่วงบุตรของตนมากในคืนนั้นท้าวมหาพรหมกับพระอินทร์ได้มาเยี่ยมอาการป่วยของพระสารีบุตรนางสารีสงสัยว่าทั้งสองพระองค์คือใครพระสารีบุตรจึงกล่าวว่านี่คือพระอินทร์กับพระพรหมที่แม่นับถือนางสารีดีใจมากที่แม้แต่เทพที่นางนับถือยังเคารพลูกของตนเมื่อฟังธรรมจากลูกชายก็บรรลุโสดาบันในที่สุดในวันรุ่งขึ้นพระสารีบุตรก็กล่าวอโหสิกรรมแก่ภิกษุทั้งหลายตลอด สี่สิบสี่ พรรษาที่ผ่านมาเมื่อท่านพูดจบก็อาเจียนเป็นเลือดและปรินิพพานในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองซึ่งตรงกับวันลอยกระทงของไทยพอดีครับในวันรุ่งขึ้นพระจุนทะก็เป็นคนถวายเพลิงและได้นำอัฐธาตุมาถวายพระพุทธองค์พระพุทธองค์จึงให้ไปเก็บไว้ที่เจดีย์วัดเชตวันมหาวิหารนั่นเองครับ ส่วนชีวิตของพระโมคคัลลานะนั้นท่านเป็นภิกษุที่เลิศทางฤทธิ์มากถึงขั้นเห็นเปรตชนิดต่างๆมากมายก็มีภิกษุไปฟ้องพระพุทธเจ้าว่าท่านอวดอุตริแต่พระศาสดารับรองว่าพระโมคคัลลานะเห็นเปรตตัวนั้นจริงๆและก็บอกว่าเปรตตัวนั้นมาจากไหนทำกรรมอะไรบ้างเอาไว้ว่างๆจะมาเล่าให้ฟังถึงเปรตที่พระโมคคัลลานะเห็นกันแล้วกันนะครับพระโมคคัลลานะเป็นผู้ที่มีความสามารถในการก่อสร้างและได้ดูแลการสร้างวัดบุพารามของนางวิสาขาพระโมคคัลลานะเคยไปเยือนทั้งนรกสวรรค์และได้นำเรื่องราวของภพหน้ามาสอนมหาชนให้เกรงกลัวต่อบาปเป็นต้นแบบของพระมาลัยคำฉันนั่นเองครับมีครั้งหนึ่งที่พระโมคคัลลานะไปหาเจ้าลัทธิที่เป็นปริพาชกเจ้าลัทธิได้ส่งพญานาคดุร้ายมาต่อสู้แต่พระโมคคัลลานะสงสารพญานาคได้แผ่เมตตาจิตจนพญานาคสงบลงเมื่อเจ้าลัทธิเห็นเช่นนั้นก็เลยนับถือพระโมคคัลลานะเป็นอันมากเมื่อฟังธรรมก็บรรลุโสดาบันกันหมดครับในเรื่องความเก่งกาจของพระโมคคัลลานะในตอนที่พระพุทธองค์และคณะสงฆ์ได้ไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พระพุทธองค์ได้เผชิญหน้ากับนันโทปนันทนาคราชขยายร่างและแผ่พังพานพันรอบเขาพระสุเมรุเจ็ดรอบและเอาพังพานบังแสงสว่างไว้ พระพุทธเจ้าจึงให้พระโมคคัลลานะไปปราบอหังการของนาคดุร้ายตนนี้ พระโมคคัลลานะจึงแปลงเป็นนาคที่ใหญ่กว่าและรัดคืนบ้าง สุดท้ายพระโมคคัลลานะก็แปลงเป็นพญาครุฑโฉบนันโทปนันทะมาหาพระพุทธองค์ นันโทปนันทะแปลงร่างเป็นดาบสพนมมืออยู่ต่อหน้าพระพุทธองค์ และขอเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าในที่นั้นเอง เรื่องนี้อยู่ในพาหุงเรื่องชัยชนะของพระพุทธเจ้า สามารถชมรายละเอียดการต่อสู้ในคลิปนี้ได้เลยครับ เมื่อพวกพราหมณ์เสียผลประโยชน์แล้ว จึงจ้างพวกนายพรานชายฉกรรจ์ไปลอบสังหารพระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะนั่งสมาธิอยู่ที่ถ้ำกาลสีลากรุงราชคฤห์แม้พวกโจรจะยิงธนู แต่ท่านก็กลับหายตัวไปทำให้โจรหาไม่เจออยู่สามครั้ง พระโมคคัลลานะก็เลยแปลกใจว่าเพราะกรรมอันใดถึงโดนจองเวรเช่นนี้ เมื่อส่องดูกรรมในอดีตชาติก็พบว่าท่านเคยเกิดเป็นลูกของพ่อแม่ตาบอด และได้แต่งงานกับลูกสาวที่มีชาติตระกูล มีครอบครัวที่มีความสุข แต่แล้วภรรยาก็เริ่มรังเกียจพ่อแม่ของสามีตาบอด จึงยุแหย่ให้ท่านฆ่าพ่อแม่เมื่อลูกชายโดนยุมากๆ จึงพาพ่อแม่นั่งเกวียน ออกไปในป่าและจอดรถ จากนั้นก็แซงตะโกนว่าถูกโจรปล้น ตัวลูกชายก็หยิบไม้มาจะฆ่าพ่อแม่ พ่อแม่ตาบอดไม่รู้ก็เลยตะโกนว่าหนีไปลูกไม่ต้องเป็นห่วงพ่อแม่ แม้กระนั้นท่านก็ยังฆ่าพ่อแม่ทั้งสองของท่านไป เมื่อได้สติก็ร่ำไห้กับสิ่งที่ทำลงไป บาปกรรมจากการฆ่าพ่อแม่ทำให้ท่านตกนรกอเวจีอยู่นานแสนนานมาก เศษกรรมนี้จึงมาเล่นงานในช่วงสุดท้ายของชีวิต พระโมคคัลลานะจึงนั่งเฉยๆให้พวกโจรทุบตีจนร่างแหลกเหลวจากนั้นพระโมคคัลลานะจึงต่อกระดูกพยุงกายและลาพระศาสดาก่อนละสังขารที่วัดเวฬุวัน และบอกพระพุทธองค์ว่าจะนิพพานที่กาลสีลาวันนี้ พระศาสดาจึงให้พระโมคคัลลานะแสดงธรรมเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อพระโมคคัลลานะแสดงธรรมจึงลากลับไปที่ถ้ำกาลสีลา ในวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบสองหลังจากพระสารีบุตรนิพพานได้สิบห้าวันพระพุทธองค์พร้อมภิกษุทั้งหลาย จึงจุดเพลิงฌาปนกิจให้ประชาชนบูชาเจ็ดวัน และสร้างเจดีย์บรรจุอัฐข้างพระสารีบุตรณวัดเชตวันนั่นเองครับ เรื่องราวของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะก็จบลงตรงนี้ แม้ว่าทั้งสองท่านจากไปแล้ว แต่หลักธรรมคำสั่งสอนของสองท่านก็ยังคงอยู่ให้ผู้นับถือได้ศึกษาตลอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ และเพื่อนๆคนไหนอยากฟังเรื่องราวใดเพิ่ม ก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อความก่อนใครได้เลยครับ สวัสดีครับ